และแล้วมันก็ถึงเวลา มันถึงเวลาแล้วฮะมันถึงเวลาแล้วที่ข้าเนี่ยนะจะต้องมีสัตว์เลี้ยงใหม่กับคนอื่นเขาสักที จากที่ฉันเนี่ยไม่ได้ซื้อสัตว์เลี้ยงมานานนับแรมปี วันนี้ฉันจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่มั่ง ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม <laughs> ก็เกมเดิมก็มีอยู่เกมเดียวอ่ะ เหมือนกูเล่นเกมอื่นเลย <laughs> โอเคครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter อีกแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่ผมเนี่ยจะต้องซื้อเขาเรียกว่าอะไร สัตว์เลี้ยงตัวใหม่อ่าอ่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะต้องซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หลังจากที่ผมไม่ได้ซื้อมานานนับปีแล้ว ไม่นับเต่านะ เต่านี่คือเปิดมั่วๆซั่วๆมันได้เองนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่โหเกมเปิดแรกๆนะ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยสัตว์เลี้ยง Speed Pass ซึ่งมันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ มาดูกันซิว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมจะซื้อนั้นคือตัวไหน คือต้องบอกก่อนเลยว่าสัตว์เลี้ยงที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยคือตัวนี้นะครับทุกคน มันคือเอ่อ Hyper Cetron Lucky Egg มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ คือผมอะไม่ได้ดูอุลตร้าแมน เออ ก็ <laughs> ก็เลยไม่รู้ มันคือตัวอะไรครับเนี่ย แล้วผมไปอ่านค่าสถานะดูก็ ก็ ก็ดีอะนะ ก็ดีแหละนะครับ แต่ผมน่ะไม่ชอบสีของมัน เออ ผมก็เลยไม่เอา ผมเลยเลือกที่จะมาเอาตัวนี้ครับผม Mo Ye ใช่ป่าวะ ผมอ่านถูกป่าวะ Mo Ye Lucky Egg ผมอ่านถูกป่ะไม่รู้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันอยู่อันดับ อันดับสาม tier ศูนย์ อันดับสามของสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู ปั๊บ ไง นี่ ผมก็เลย เออว่ะ ตัวนี้น่าสนใจมากกว่านะ ก็เลยว่าจะมาจัดดู เออ เผื่อจะสู้ใครเขาได้บ้างเฮ้ย นะครับผม ก็ซื้อสัตว์ตัวนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันดับหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งค่อยซื้อ อันดับหนึ่งมันมาไปแล้ว แต่ผมไม่ได้ซื้อ รอบนี้อ่ะผมจะซื้อนะ ไปเปิดกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเท่าไหร่ แต่อย่าง อย่างแรกเลยนะ เราต้องไปปลอมตัวก่อน เหมือนเดิม มีคนคอมเมนต์มาบอกปลอมตัวไปก็เท่านั้น ก็อาจจะจริง <laughs> แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ รอบที่แล้วที่เปิดไอ้รถ รถหานั่นไป โอเค เราจะมาปลอมตัวกันก่อน ใส่เกง ใส่ชุดโง่ๆนะ ปกติไม่ใส่ก็โง่อยู่แล้วนะ เออ นี่ยังจะมาหาชุดโง่ๆใส่อีกนะ เออ ว่าชุดนี้พอละ โง่แล้ว น่าจะโง่แล้วแหละ แล้วมันมีคนคอมเมนต์มาว่าพี่ไม่ปิด วี ไอ พี ได้ เดี๋ยวพี่จะปิด ไหนอะ อ๋อ นี่ไงซ่อน edit level โอเค ซ่อนและเรียบร้อย ไง ทีนี้ จี เอ็ม ก็ไม่รู้แล้วว่าเราอะเติมเยอะนะ ไปเปิดเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวพักก่อน เฮ้ย อะไรวะ หมดเยอะแล้วเนี่ย เปิดทีเดียวเลยแล้วกัน วู้ฮู้ ได้แล้ว แชร์ไปดิครับผมอืม ได้สักทีแม่ย้อย ก็เราหมดไปประมาณ โอ้โห หมดไปประมาณ สามพัน เพชรทุกคน ก็ แอบเจ็บสเต็ปเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัพสัตว์เลี้ยงตัวนี้กันเลยดีกว่า อุ้ยโคตรเท่อะทุกคนโอ้เดี๋ยวดู skin หน่อยดิ อุ้ยมี skin ด้วยเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลย ว้าว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว มีขายปะเนี่ย อุ้ยมีขายด้วย ซื้อเลยอ่ะ ซื้อเลย ว้าว สวมใส่ไปดี อ่ะ เรามาอัพให้เต็มก่อน ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนอัพเต็มเลยละกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติพิเศษกันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมได้ไปลองเล่นมาแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งแรงจัดนะ ทุกครั้งที่คุณเข้าสู่การ drift มีโอกาส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความเร็วสูงสุด mini boost บวก ห้าจุดสอง กิโลเมตร What the fuck โคตรแรงเลย และ mini boost power บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ โห ทุกคนคือแรงมาก คือผมบอกเลยถ้าเล่นกับไอ้รถไอ้ไอ้เนี่ย รถที่ผมใช้อยู่อะ รถ เอ่อ Commander เอส พี เอ็กซ์ อะ โอ้ โคตรเข้ากันเลยอะ เหมาะกันมากเลยนะ เป็น combo กันได้ดีมาก เดี๋ยวดู item บ้างดีกว่า เมื่อถูกโจมตีด้วยทอร์นาโดมีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุด mini boost บวก เก้า กิโลเมตร เป็นเวลา แปด วิ ก็ไม่ ไม่ค่อยเหมาะกับ battle เท่าไหร่ battle ก็เฉยๆนะครับ ไม่ถือว่าโกงเหมือนพวกยูนิคอร์นพวกอะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลง rank กันเลยดีกว่าวันนี้ โอ้ย ตอนแรกเราได้ Sonic Hill อ่ะ หืม ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ที่ไปแอบเล่นมาคือ skill สัตว์เลี้ยงกับ skill รถอะติด ทีทีอะติดรถก็สามทีติดใช่ไหม skill สัตว์เลี้ยงก็เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติดอะไรอย่างเงี้ย โคตรเหมาะกันเลยนะ ก็เดี๋ยว เรามาดูกันเลยว่าตานี้ ด่าน Sonic Hill ก็มีรถ ดี วาย Win มี ว้าว มี อันนี้ด้วยอ่ะ ทวินาเลสอ่ะ เอามาเลี้ยง boost เหรอ แล้วก็มี Commander คันหนึ่ง มีแม็กลาเรนสองคัน มีแต่เทพทรูทั้งนั้นเลยอะครับผม โอ้ย แต่เราก็เทพทรูเหมือนกันนะ เฮ้ย ผมผิดลาย จริงๆมันต้อง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โค้งเมื่อกี้เลยนะทุกคน ผมลืมลายวิ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่หก โห นี่แหลงโนวาจริงปะเนี่ย ตึงเปี้ยเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้อะไรวิ่งด่านนี้โว้ย หมายถึงรถคันนี้เด้อ แซงดิ แซง นี่รถเราโกง นี่มันมารีวิวสัตว์เลี้ยงหรือเรามารีวิวรถเนี่ย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ไป ก็มาดิครับ เออ ขอไปก่อน เอ้ย อย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ เออ สัตว์เลี้ยงผมติดเว้ย ว้าว <laughs> โอ้พลาดโคตรเยอะเลยอ่ะทุกคน โอเคครับผมตาที่สองแล้ว เราก็แบน Sands of Time เหมือนเดิมครับ เพราะว่าไม่อยากไม่เหมาะกับรถคันนี้เท่าไหร่ ไม่อยากเล่น อยากเล่น Winter Jot อะ Winter Jot อะ โอ้โหใครแบน โอ้ แล้ว City Reverse แต่ก็ไม่เป็นไรพอดีรถรถเรากับสัตว์เลี้ยงเราโกงนะทุกคน ทีนี้อยู่ที่ฝีมือแล้วว่าฝีมือโกงหรือเปล่า แต่ส่วนมากฝีมือไม่โกง โดนเขาด่าประจำว่ากาก โอเค ไป โอ้ มีออปติมัสด้วย สีชมพูหวานแหววเลย โอ้ มีรถทองคำด้วยนะ มีรถอุลตร้าแมนสองคัน คอมมานเดอร์สองคัน ออปติมัส โดดเด่นอยู่คันเดียว ก็มาดิครับ ออปติมง ออปติมัสอะนะ เดี๋ยวเจอรถอุลตร้าแมนเขาเลยอะ ไม่ใช่รถผมนะ รถคนอื่น ผมเล่นคอมมานเดอร์ แม่งกูออกตัวทีไรที่โหลทุกทีเลย มันเป็นอะไร บริษัทเลี้ยงผมติด อ้าแรงมากคุมไม่อยู่เลย ซี ดับเบิลยู ไป สัตว์เลี้ยงกับรถติดเห็นไหม ดูความแรง อุ้ยสามร้อยยี่สิบ โอ้ยมัวแต่ดูความแรง ไม่ได้เลี้ยวเลยเมื่อกี้อะ Advance ซี ดับเบิลยู ไป สามร้อยเก้าจุดหนึ่ง ทุกคนช่วยดูความแรงให้ด้วย รถผมแรงเท่าไหร่ บริษัทเลี้ยงติดแล้ว โอ้มันดูไม่ได้อ่ะ มันเลี้ยวอ่ะ เนี่ยทำไมไม่ติดตรงนี้อ่ะ อุ้ยเนี่ยความ อุ้ยสามร้อยสิบสาม สวย ทำไมสัตว์เลี้ยงชอบมาติดตอนโค้งวะ มันรีดประสิทธิภาพไม่ได้สูงสุดอ่ะ เข้าใจไหม แต่ก็ไม่เป็นไร ซื้อมาตั้งแพง ติดตอนไหนก็ได้ ขอให้ติดเถอะ ไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเร็วครับผม จังหวะนี้แล้วก็สะบัดตูดเลย สัตว์เลี้ยงก็ติดด้วยเนี่ย ติดบ่อยมากเลยนะ ตาหนึ่งเนี่ย สวยไปแล้ว โอ้ย ข้าขอโดมิเนเตอร์ได้ไหม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ออน ว้าว ว้าวเอ้ย สองนาทีเหรอ อ๋อ สองนาทีหนึ่ง โอเค โห ตอนแรกไม่ชนนะ ไอทิศ โดนค่อยแน่ อุ้ย ออปติมัสเข้าทัน อุ้ย โอ้ เข้าทันสามคน โธ่ เกือบแล้ว เกือบโดมิเนเตอร์แล้วอีกนิดเดียวทุกคน อืม ถ้าตอนแรกเราไม่พลาดนะ ไม่ ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ เราจะหล่อแค่ไหน โอเค ได้มาสองแต้ม <laughs> เพื่อ กูตั้งใจเล่นตั้งนาน โอเค สอบ เอ่อ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก คือว่า ผมหาห้องไม่เจอครับ <laughs> ผมหาห้องตั้งนานหาไม่เจอ ผมก็เลยคิดว่าผมจะปิดคลิปนี้เลย เสียใจจัง ยังไงก็ ทุกคนอย่าโกรธผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ บอกได้นะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดผมมีโอกาสทำให้นี่ผมจะทำให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย